การแขวนโมบายนี้จากปัตตานีนะครับการแขวนโมบายที่เป็นแท่งเหล็กแล้วพอมันชนกันลมพัดมันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไอ้แบบนี้แขวนได้ไหมเชค
ถ้ามันมันคล้ายๆกิ่งกระดิ่งนะกิ่งนะ
อืม
มันก็ไม่ควรเพราะมีข้อห้ามไม่ให้ไม่ให้แขวน นะครับ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะ
อืม
ไม่ให้แขวนและยิ่งถ้ามันเป็นสภาพเหมือนกิ่งเลยก็คือเหล็กชนเหล็กอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยนบีบอกว่ามาลาอิกะฮ์จะไม่ร่วมอยู่ด้วย
อืม ครับ
ในมัจลิสนั้นๆ
ครับ
ครับ
แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นรูปของกระดิ่งจริงๆที่เหมือนระฆังเล็กๆใช่ไหมฮะ
เออคือคือรูปแบบเนี้ยอุลามะอุลามะได้วิเคราะห์ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็น
อ
เพราะถ้าจะมาถ้ากระดิ่งหรือระฆังเอ่อจะยึดในรูปแบบนะ
ืม
มันก็จะไม่มีกระดิ่งระฆัง เลยในโลกนี้ เพราะมันจะยึดแบบรูปแบบเดียวแล้วเวลาจะถามเอาจะเอาระฆังแบบ แบบที่มันปากมันกว้างหรือมันแคบมันก็จะไม่มีคำตอบ
อืมอืมอืมครับ
ใช่ไหม แต่ว่าจุดประสงค์ของหะดีษนี้ก็คือเสียงที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เสียงที่ศาสนาส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นทำไมเพราะมันมีการเลียนแบบ
อืม อ๋อ
เรื่องเหล็กชนเหล็กเนี่ยนะ เหล็กชนเหล็กเนี่ย
ครับ
มันเป็นเสียงในการเรียก ศาสนาในเรื่องศาสนาอื่น
อ่า
ก็ให้มุสลิมเลี่ยงไป
ถ้าโมบายอื่นนะครับเช็คเป็นเซรามิกหรือว่าเป็นไม้
ถ้าไม่ใช่เสียงเหมือนเหมือนระฆังเหมือนกิ่งเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไร
อืม
เสียงไอ้
เหมือนจังโก๊กเนี่ย
เขาเรียกอะไรอะ ไอ้กระดูกปลาเนี่ยอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไอ้เปลือกหอยอะไรพวกเนี้ยอ่าอันนี้เนี่ยในทัศนะของผมเนี่ยไม่มีปัญหา
อ่าอย่างเงี้ย อ๋อครับครับ
ครับ
So never straight back, keeping it deep within my soul. Just wait for me to come home.